สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวอุทยานหลวงราชพฤกษ์กันนะคะ ซึ่งอุทยานหลวงราชพฤกษ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ยอดนิยมในจังหวัดเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่ง เหมาะสำหรับคนที่มีความรักธรรมชาติและชอบดอกไม้สวยๆนะคะ ภายในอุทยานมีการจัดแสดงพันไม้นานาชนิด เพื่อเป็นที่เรียนรู้สำหรับเยาวชนและประชาชนทั่วไป เราจะพาทุกคนมาเที่ยวในสวนถวายพระพร ลานต้นโพแห่งความจงรักภักดี ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ภายในสวนมีดอกไม้หลากหลายชนิด เช่น ทานตะวัน เยอบีล่า เบญจมาศ บิโกเนีย และดอกดาวกระจาย ซึ่งดอกไม้ทุกชนิดมีความสวยงามและเหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ จุดสำคัญอีกแห่งหนึ่ง คือเราจะพาทุกท่านไปสักการะพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติ สมถวิปัสสนากรรมฐาน ลานถวายพระพร ซึ่งพระพุทธรูปสององค์นี้ได้จากการหล่อรวมใบโพธิ์จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใบ จากงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดินตรงไปอีกเล็กน้อยจะถึงลานต้นโพแห่งความจงรักภักดี ที่ประดับด้วยใบโพธิ์ทำด้วยแผ่นทองเหลือง จารึกข้อความถวายพระพรของประชาชน เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา แขวนไว้ใต้ร่มโพธิ์ วันนี้พี่ยุทธ พี่พศ พี่แมง และน้องปาย ขอให้ทุกท่านเที่ยวชมสวนถวายพระพร ลานต้นโพแห่งความจงรักภักดี เที่ยวให้สนุกและถ่ายรูปมาให้ดูกันด้วยนะคะ